The most link นะครับ คลิกตัวที่สองขึ้นมานะครับ นะครับ จากนั้นนะครับ เรา ดับเบิลคลิก โทษทีนะครับ คลิกขวา ถ้าดับเบิลคลิกมันเข้าไปแก้ไข ถ้าคลิกขวาเนี่ย มันจะมี edit กับ format เราเลือก format นะครับ เลือก format โอเคนะครับ คลิกขวานะครับ ถ้าดับเบิลคลิกเนี่ย edit เข้าไปแก้ไข แต่ถ้าเราคลิก format นะครับ เลือกเข้าไปแล้วก็จะได้ในส่วนของตัวขึ้นมานะครับ คลิก format มันก็จะวิ่งสร้าง format ให้เรา close นะครับ ข้อมูลที่มันวิ่ง มันก็จะทำการ format เข้ามาให้ว่าปลายทาง เนื่องจากตัวของที่เราเลือก มันคือมันจะสร้างตัวใหญ่นะครับ สร้างตัวใหญ่ most link นะครับ ที่มันมีเส้นลิงก์ขึ้นมา มันจะสร้างตัวไอคอนเป็นตัวเฟรมตัวนั้นขึ้นมานะครับ ปลายของเส้นลิงก์ขึ้นมานะครับ ตามขนาด เราก็จะได้ขนาดของมันนะครับ ไล่เรียง ตัวใหญ่เล็ก ไล่ลงมานะครับ ลิงก์เยอะตัวก็จะใหญ่ขึ้นต่างๆขึ้นมานะครับ ลิงก์เส้นเดียวก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือลักษณะของในส่วนของการใช้ในส่วนของ conditional formatting นะครับต่อนะครับ เราจะเข้าไปทำการแก้ไข edit ค่า edit ค่านะครับ จากที่เราได้มาสักครู่นะครับ เราจะเข้าไปทำการแก้ไขปรับเปลี่ยนโน่นนี่นั่นต่างขึ้นมา เพื่อจะลองดูว่าเราสามารถแก้อะไรได้บ้างนะครับ ในส่วนตัวที่สองเมื่อสักครู่นะครับ คลิกขวานะครับ เลือก edit เพื่อจะเข้าไปหน้าต่างของการแก้ไข หรือการเข้าไปเพิ่ม เพิ่มรายละเอียดต่างๆมันขึ้นมานะครับ ถึงตรงนี้แล้วนะครับ เวลาเราเข้าไปในเพิ่มรายละเอียดตรงตรงตรงนี้ขึ้นมานะครับ ลองคลิกดูในส่วนของ edit นะครับ มันจะมีหน้าต่างที่สามารถให้เราเข้าไปทำการแก้ไขข้างในนะครับ เดี๋ยวนะครับ เราจะเข้าไปในแก้ไข มันจะมีเพิ่มจากกลางใหญ่เล็ก ไอคอน เฟรม มันขึ้นเฟรม มี margin margin ขึ้นมา มันจะโชว์ โชว์ขึ้นมาไล่นะครับ รายละเอียดพวกนี้ item to format นะครับ format เป็นอะไร entity นะครับ link ไล่เรียงลงมา แต่ละอย่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ เรามาเซตค่าพวกนี้กัน นะครับ จากที่เราบอกว่า entity with วิเคราะห์ attribute นะครับ หนึ่ง สอง สาม เส้นลิงก์นะครับ เส้นลิงก์ในส่วนตรงนี้นะครับ แล้วก็มาแก้ในส่วนของนะครับหนึ่งในเรื่องของตัว style นะครับ มาแก้ในส่วนของตัว style ของของของ change ที่มันเปลี่ยนรูปแบบนะครับ รูปแบบนี้สามารถติ๊กเข้าไปแก้ได้หมดนะครับ แก้ได้หมด รวมถึงค่า value from นะครับ ตรงนี้ลิงก์คลิก edit เมื่อไหร่ มันก็จะโชว์เข้าไปนะครับ เข้าไปทำการแก้ขนาดของมัน ฟอนต์ขนาดเท่าไหร่นะครับนะครับ มันมีให้เราแก้เข้ามานะครับ จากไอคอน frame นะครับ ไอคอน frame ตัวนี้นะครับ เราเลือกในส่วนของตัวลิงก์นะครับ ลิงก์ขึ้นมานะครับ ของใครบางคนเนี่ยที่ไม่มีในส่วนของ entity link มันอาจจะเป็นตัวอื่นนะครับ คลิกในส่วนของตัว entity link ตัวที่เป็น attribute นะครับ entity link ขึ้นมานะครับ จริงๆมันสามารถเลือกรายละเอียดต่างๆพวกนี้ได้ค่อนข้างเยอะ เลือกเฟรม แล้วเลือกคลิกในส่วนของตัว edit ขึ้นมานะครับก็จะปรากฏจำนวนฟอนต์จำนวนต่างๆขึ้นมานะครับ นี่คือลักษณะของการเข้าไปแก้ไข แต่ถ้าเราจะสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ เราสามารถกำหนดด้วยการสร้างขึ้นมาใหม่ก็คือ new ขึ้นมา มันจะมีหน้าต่างขึ้นมาใหม่ให้เราสร้างนะครับ การกำหนดค่าทุกอย่างขึ้นมาจากตรงนี้นะครับกับอีกหนึ่งวิธีอีกเมื่อสักครู่เนี่ยคลิกเมื่อสักครู่นะครับ ตรงนั้นกับอีกหนึ่งนะครับ เรามาคลิก new new ข้างล่าง เห็นไหมครับ new ขึ้นมา เราสามารถ edit new จากตรงนี้ก็ได้ คลิก new มันก็จะได้หน้าต่าง new ขึ้นมา เห็นไหมครับนะเราไปได้ในแต่ละภาคส่วนว่าไปในส่วนตรงไหนได้บ้างในแต่ละส่วนขึ้นมาถ้าเราคลิก new ก็มาใส่ new เพิ่มตรงนี้ขึ้นมานะครับ แต่ถ้ามีตัว edit ก็ใส่ edit รายละเอียดต่างๆขึ้นมานะครับกำหนด new มันขึ้นมานะครับ แล้วเรามาเลือกว่าเราจะสร้างอะไรในส่วนตรงนี้นะครับ เลือกจะเลือก entity หรือจะเลือก link ถ้าเราเลือก link คลิก link เลือก entity คลิก entity เลือก link คลิก link กำหนดค่า ตอนนี้เนี่ยเราอยากจะกำหนดเปลี่ยนเส้นลิงก์สร้างเส้นลิงก์ขึ้นมาเป็นรูปแบบของตัวเราเองนะครับ สร้างเส้นลิงก์เป็นรูปแบบของตัวเราเอง เราจะเอาแบบไหนนะครับ link with attribute ก็เข้ามาคลิกตัว item item บอกแล้วว่าถ้าไอคอนกับเส้นลิงก์เชื่อมต่อกันใน ไอ ทู จะเรียกว่า item นะครับ คลิกลิงก์ขึ้นมา เราจะเลือกอะไร dollar amount เราจะเอาจำนวนเงินเงินมากก็เส้นก็จะใหญ่ขึ้น สีก็จะเปลี่ยนขึ้น เราต้องการเอาจำนวนเงิน ถ้าเงินยิ่งเยอะยิ่งเยอะเส้นก็จะเริ่มโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นต่างๆขึ้นมา เงินน้อยเส้นน้อย เงินเยอะเส้นเยอะหนาขึ้นนะครับ เหมาะสำหรับเอาไปใช้สำหรับในการวิเคราะห์เส้นเงินนะครับ พอเราบอกว่าเอานะครับ link with dollar amount ขึ้นมานะครับชาร์ตของเราเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นชาร์ตเรื่องของการเงินที่เราเอาใส่ขึ้นมานะครับจำนวนเงิน เรามาปรับในส่วนของสไตล์ที่เราจะต้องเปลี่ยน ตรงนี้เนี่ยเราต้องการเปลี่ยนเส้นเป็นเส้นสี เราขอกำหนดเป็น line color เป็นเส้นสีนะครับ มันจะกำหนดเป็นเส้นสีขึ้นมา ต่อนะครับ ทันนะครับ จากเส้นสีตรงนี้เนี่ยเราก็จะมาปรับเพิ่มเติมอีกว่ารูปแบบของเส้นสีเนี่ยเราจะเอาตัวไหน บอกแล้วเมื่อสักครู่เนี่ยที่เราเข้าไปดูตัวอย่างเนี่ยมันปรับตัวนี้ปุ๊บในส่วนตัวที่สี่เนี่ยมันมาปรับเพิ่มเติมนะครับ ปรับเพิ่มเติมตามสไตล์ของมันที่มันจะ change ออกไปสู่นะครับ เราปรับเป็นนะครับในส่วนของตัวนะครับ spec value ค่าของมันที่เกิดขึ้น หรือ range ของ dollar amount มันบอก dollar amount ที่เราจะปรับ พอเราคลิกเข้าไปมันมี edit ให้เราเข้าไปกำหนดค่าข้างใน เหมือนตัวอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยเราเข้าไปกำหนดค่ามันข้างในขึ้นมา ต่อนะครับ ตอนนี้เรากำหนดแล้วกี่ส่วนแล้ว หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เข้ามาสู่หน้าต่างที่จะต้องกำหนดค่าเพิ่มเติม ในการกำหนดค่าเพิ่มเติมนะครับ เราสามารถกำหนดได้ว่าเราจะเอาเริ่มนะครับในส่วนของตัวยอดเงินเท่าไหร่นะครับ สองหมื่น ถ้ามันเจอเส้น สองหมื่น ให้มันเจอเป็นเส้นสี แต่ถ้าต่ำกว่า สองหมื่น มันก็จะไม่เจอเป็นเส้นสีมาให้เรานะครับ value ของมันก็คือ dollar amount เนี่ย สองหมื่น above ขึ้นไปนะครับ สองหมื่น equal to behavior นะครับ between เรามาเซตค่าพวกนี้ได้ หรือเท่ากับหรืออยู่ระหว่างยอดเงินระหว่าง สองแสน ถึง ห้าแสน มันก็จะเกิดขึ้น สองแสน ถึง ห้าแสน ที่เกิดเส้นสีเท่านั้น นะครับ เรา include เข้ามา แล้วเรามาเลือกสีที่มันจะโชว์ set line color to สีมันจะออกไปเป็นสีอะไร เราเข้ามาเลือกนะครับ ขอเป็นสีแดงนะครับ line color ขอเป็นสีแดง จากนั้นคลิกโอเคนะครับ การกำหนดค่าของเราเนี่ยค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้ว เราคลิกโอเค เมื่อเราคลิกโอเคเสร็จปุ๊บเราได้ค่าขึ้นมา for link dollar amount attribute change change ไปเพื่อเป็น line color ต่างๆขึ้นมา เราคลิก format หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็คลิก close หลังจากนั้นเราออกไปดูเส้นเห็นไหมครับ มีสีแดงปรากฏขึ้น สีแดงปรากฏขึ้น ที่มันมี สองหมื่น อัพขึ้นมาสักครู่นะครับ มีสีแดงเกิดเกิดขึ้นแล้วนะครับ แต่เรายังไม่พอใจ เรา edit แก้ไขนะครับ edit แก้ไข เราอยากเอาความหนาของเส้นนะครับ เราอยากได้ความหนาของเส้นขึ้นมานะครับ เราไปใส่ในส่วนของตัวค่า ต้องไปใส่ค่าและความหนาของเส้น เราจะใส่ในส่วนตรงนะครับ dollar amount นะครับ value from หรือจะใส่ในส่วนของ space value นะครับ มาคลิกเข้ามา เราคลิก edit หนึ่งครั้งเพื่อมากำหนดเส้นนะครับ เพื่อกำหนดเส้น ข้างล่างนะครับ ข้างล่าง เห็นไหมครับ เอาเป็นสักห้าแล้วเราคลิก จริงๆอ่ะ โทษทีมันน่าจะไปสร้างใหม่นะครับ ถ้าตรงนี้เนี่ยมันต้องมากำหนดค่าในส่วนของ สองหมื่น เหมือนเดิม ลองดูนะครับ เส้นสีมันไม่มี มันต้องเอาสองอันซ้อนขึ้นมา มันต้องมาอยู่ซ้อนกันสองอันนะครับ ขอกลับไป cancel ไปนิดนึง cancel นิดนึงนะครับ ตัวนี้มาสักครู่ ตัวนี้มาสักครู่ เรามาสร้างใหม่อีกหนึ่งอัน คือการสร้างในส่วนของ conditional format เนี่ย ตอนแรกสีแล้วนะครับ มาเริ่มใหม่อีกหนึ่งตัว ก็มาสร้างใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับ จากหนึ่งตัวเสร็จปุ๊บเราก็มาเซตค่าเพิ่มเติมสร้างลิงก์ นะครับ สร้างในส่วนของตัว เดิมขึ้นมา ดอลลาร์เมาส์ขึ้นมา ลิงก์ ดอลลาร์เมาส์ แล้วก็มาในส่วนของลาย ความกว้างของลาย นะครับแล้วมาเลือก แล้วก็ปรับขนาด นะครับ เส้น ตรงนี้ เป็นห้านะครับ คลิกโอเค นะครับ แล้วก็คลิกโอเค เราลอง run format ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ เส้นทุกเส้นจะเป็นแบบนี้หมด เพราะเรายังไม่ได้กำหนดค่าว่า สองหมื่น อัพ ขึ้น นะครับ ดังนั้นเราต้องมาแก้คำกำหนดค่า นะครับ สองหมื่น ด้วย ขอเป็นเส้นหนากว่านี้ดีกว่า นะครับ ตอนแรกค่าแรกมันใส่ไปแล้ว ค่าแรกสองหมื่น มันคลิก conditional format ไปแล้วเมื่อสักครู่ ขอ ปรับขนาดอีกนิด สองหมื่น เพิ่มเป็น สิบ นะครับ มันก็จะหนาขึ้นกว่าเดิม นะครับ จากเส้น นะครับ ถ้าเราจะเซฟเก็บไว้ก็เซฟตั้งชื่อเซฟเก็บไว้นะครับ พี่เอาตั้งเป็น new ไว้ก่อนนะครับ new ไว้เล่นๆ ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรก็คือแค่เป็น new แล้วก็ close เพื่อต้องการมาดูเห็นไหมครับ เส้นมันก็จะหนาขึ้นจาก ห้า ห้า ตอนแรกเนี่ยเราไม่ได้ปรับ จำนวนเงินเข้ามา มันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเราใส่ขึ้นมาปุ๊บมันจะก็กลาย นะครับจำนวนเส้นที่มันเกิดขึ้น นะครับ ตัวไหนที่มียอดยอดเงินดอลลาร์เมาส์เนี่ยมันก็จะโชว์นะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยเนื่องจากว่าเราใส่ไปตอนแรกนะครับ เป็น นะครับ รีเซ็ตเคลียร์ค่าได้นะครับ เคลียร์ค่าได้ได้ทั้งหมด นะครับ รีเซ็ตค่ากลับมาเป็นค่าเดิม นะครับ พอกลับมาเป็นค่าเดิมเสร็จปุ๊บ คลิกขวาขึ้นมาเลือก format นะครับ มันก็จะวิ่งไปเส้นให้เราลักษณะเป็นแบบนี้ นะครับ เราก็จะเห็นแล้วว่าเส้นของเราที่มันเน้นเวลาเราเอาข้อมูลมาทำเซตค่าเนี่ย ถ้ามีเงินจำนวนตั้งแต่ ห้าหมื่น ขึ้นไปหรือ หนึ่งแสน ขึ้นไป หรือ ห้าแสน ขึ้นไปเนี่ย เราก็จะสร้างเส้นลิงก์ขึ้นมาให้เราได้ นะครับ ลักษณะของการเซตในส่วนของ conditional format ขึ้นมา นะครับ ถ้าเราคลิกในส่วนตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมาเราก็สามารถคลิก format ขึ้นมาได้ เห็นไหมครับ มันก็จะสามารถคลิกตัวหนาขึ้นนู่นนี่นั่นต่างขึ้นมาแล้วก็คลิกไล่ แต่ละตัวเราสร้างรูปแบบของเราเอง ตัวตัวอย่างมันให้มา มันก็มีตัวอย่าง แต่เราสามารถไปปรับได้ในการปรับนะครับ การแก้ไขนะครับ อย่างที่ได้ทำให้ดูแล้วในเบื้องต้น ว่ามันสามารถปรับโน่นนี่นั่นต่างๆขึ้นมาได้ ในการสร้าง conditional format นะครับ เราก็จะมีรูปแบบ ถ้าเราต้องการ reset ก็กลับเข้าไปเคลียร์แล้วก็ reset ค่าก็กลับมาเป็นค่าเดิม กลับมาเป็นค่าเดิมนะครับ เราสร้างเรา edit เราแก้ไขก็เข้าไปแก้ไข มันก็ปรากฏสิ่งที่เราแก้ไขขึ้นมา อันนี้มีสองอัน ถ้าเราไปเพิ่มขึ้นอีกอันนึงก็จะเรียงหนึ่ง สองขึ้นมานะครับ ขนาดของไฟล์โน่นนี่ต่างๆขึ้นมา ก็เข้ามาเรียงนะครับ ถ้าเราบอกจะเพิ่ม เราก็มาเพิ่มใส่เข้ามาในส่วนตรงนี้นะครับ ได้ไหมครับ ถ้าพี่บอกว่าพี่จะเพิ่มในส่วนของที่มันเป็นในส่วนของ new spreadsheet ขึ้นมา ก็ขอขยับเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวก็สร้างคลิก new มันก็ได้ new แต่คราวนี้เนี่ยเป็นในส่วนของ entity เราคลิกตัว entity เข้ามา แล้วเรามาเลือกว่า entity ตัวนี้เนี่ยเราจะเอาเป็นตัวไหนนะครับ
อ่า
เราเลือกในส่วนของ entity ที่มันเป็น
ก็ฝั่งขวาเป็น
นะครับ อ่า entity link
add attribute กดกดก่อน
entity link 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 e n e n
แต่ว่า กดนู่นก่อนนะอ่า
นะ entity link
อ่าถูกแล้ว
นะครับ
แล้วก็ไป
เราจะได้ entity link
ไป
เราจะเอาอะไร เราจะเอาในส่วนของขนาดนะครับ icon color
ตรงนี้ถูกแล้ว อันที่สามจากล่างตรงซ้ายหน่อยซ้ายซ้าย
หรือ margin นะครับ margin ถ้าใส่
ซ้าย
margin ก็โอเค เข้ามาในส่วนของ margin
เออ
แล้วเราก็มาปรับ เราไม่เอาในส่วนนี้
ตอนนี้เป็น
เราก็มาปรับนะครับ ค่า value ขึ้นมา ที่เกิดในเส้นลิงก์ก็คลิกโอเค
ลองลองลองใหม่
นะครับเราจะเอา format ในลักษณะเป็นแบบไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่ฝั่งนี้ฝั่งขวาช่องสุดท้ายอ่าแล้วก็ edit ข้างหลังอ่ามาใส่
นะครับ ตรงนี้อาจจะกำหนดเป็นหนึ่ง
เห็นแล้ว
ตรงนี้อาจจะกำหนดเป็นสามสิบสอง
อ่าตรงนั้นนั่นแหละสิบ
นะครับ front
กดกดเลยอ่ะสิบ
นะครับ เล็กสุดเป็นหนึ่ง front เป็นสามสิบสอง คลิกโอเคขึ้นมานะครับ แล้วเราก็คลิกโอเค
อ่า
เราสามารถขยับตัวนี้ให้มันขึ้นไปอยู่
ปุ๊บ
up ไปอยู่บนนะครับ คลิก format เห็นไหมครับ ทุกอย่างก็จะมาอยู่ใน
โค้ด
ในตัวเดียวกัน ในชาร์ตเดียวกันมีไม่ต้องมาคลิก
มี save ไหม
หนึ่ง สอง สาม ครั้งขึ้นมา
มันหนา
นะครับ
แต่ยังไม่แดง
Clear reset ก็ clear นะครับ คลิก format ก็
ก็ new
format ก็ มันก็จะไปเลือกข้อมูลให้เราจากในชาร์ต
ปิด
ตามเงื่อนไขที่เราวางไว้
เรา ปิดไปก่อน
ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าการสร้าง conditional format
เดี๋ยว
นะครับ นะเราก็จะพบ เส้นที่วิ่งเข้ามามีเส้นไหนบ้าง
ก็ ข้างบนเหมือนเดิม ยังไง อันนี้เป็น color color ข้างบนนี้ข้างบนนี้
เห็นไหมครับ เวลาเราไปวิเคราะห์ข้อมูลเราก็จะเราก็จะเห็น
โอเค
นะครับ นายเขาก็จะเข้าใจว่าอ๋อนู่นนี่นั่นต่าง
แล้ว ข้างล่างอันนี้อันที่สอง ก็เลือกสีก่อน กดกดปุ่มกด
โอเค ว่าจะเลิกก่อนสักห้าโมง
แดง
น่าจะไม่ถึงห้าโมงแล้วเสร็จแล้วนะครับ
โอเค
จบแล้วในเรื่องของการ Intermediate สำหรับวันนี้ ในเรื่องของการเซตค่ากำหนดค่า การ นะครับ สไตล์ เราปรับรูปแบบสไตล์ เรามาถึงเมนูจากเมนูไฟล์ เมนู Home เมนู Arrange เมนูสไตล์ พรุ่งนี้เราจะมาว่ากันในส่วนของ